สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเคยได้รับคำชมจากหัวหน้าบ่อยมากน้อยแค่ไหนครับ บางคนตอบว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยได้รับคำชมใดๆจากหัวหน้าตัวเองเลยก็มีนะฮะ ผมค่อนข้างสงสัยทีเดียวนะครับว่าทำไมหัวหน้างานถึงมักจะส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ ถึงมักจะหวงคำชมกันนัก เวลาพนักงานทำงานดีกับไม่ค่อยจะมีคำพูดดีๆ ที่ทำให้พนักงานคนนั้นเนี่ยรู้สึกถึงความ เรียกว่าได้รับความน่าเชื่อถือ ได้รับความไว้วางใจหรือรู้สึกชื่นใจสักนิดนึงกับการที่เหนื่อยกับการสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมงานของตัวเอง คือแค่คำพูดง่ายๆนะฮะที่ออกมาจากปากด้วยความจริงใจคำชมคำชื่นชมพนักงานของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผลงานดีพฤติกรรมที่ดีเนี่ย ผมว่ามันเป็นเบสิกในเรื่องของความต้องการของมนุษย์นะครับ หลายท่านที่เป็นผู้บริหารนะครับ หลายๆแห่งเนี่ยที่ผมเจอมาค่อนข้างจะมี เรียกว่าลองดูพฤติกรรมเหล่านี้ก็ได้นะฮะว่าผู้บริหารบางคนพยายามที่จะหาวิธีการบริหารจัดการ หาเทคนิคต่างๆที่จะเข้ามาใช้ในการบริหารงานบริหารคน เวลามีหนังสือใหม่ๆ เวลามีเทคนิคต่างๆใหม่ๆออกมาในโลกนี้ท่านๆเหล่านี้ก็พยายามที่จะไปสรรหา แล้วก็พยายามที่จะเอามาใช้ แต่ ลืมไปหรือเปล่าว่าจริงๆเทคนิคที่ง่ายที่สุดในการบริหารคนเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย มันอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว ก็คือคำพูดที่ดี คำชื่นชม เวลาลูกน้องทำผลงานได้ดี ความจริงใจที่ให้ สิ่งเหล่านี้มันคือ basic need นะฮะของคนเราทุกคนแม้กระทั่งตัวหัวหน้าหรือผู้บริหารเอง เขาก็ต้องการคำชื่นชมเหล่านี้เหมือนกัน ดังนั้นพนักงานทุกคนทุกระดับผมคิดว่าแค่เรื่องคำชมเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นแค่คำชมแค่นั้นเองจะไปใส่ใจอะไรมากมาย แต่ในมุมผมกลับมองว่าไอ้ความไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้มันทำให้การบริหารคนขององค์กรนั้นๆ หรือหน่วยงานนั้นๆเนี่ยมีปัญหามานักต่อนักแล้วนะครับ เวลาสัมมนาเรื่องของ people management skill เนี่ยผมก็มักจะถามนะฮะในคนที่มาเรียนว่า ใครบ้างที่ได้รับคำชมจากหัวหน้าเป็นประจำ จำนวนคนที่ยกมือไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าถามด้วยคำถามที่ตรงข้ามนะฮะใครที่โดนหัวหน้าตำหนิบ่อยครั้งมากๆ ไม่ว่าจะทำผิดเล็กๆน้อยๆ หรืออะไรต่างๆ หรือเดินเข้าไปก็เจอตำหนิแล้ว กับมีคนที่ยกมือจำนวนมากกว่า เห็นไหมฮะ มันน่าแปลกเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราดูจากคนที่เป็นลูกน้องสะท้อนความเป็นหัวหน้าของตัวเองเนี่ย เรามักจะเห็นว่าคนเรามักจะชอบติชอบเตือนนะฮะ ชอบพูดในเชิงของตำหนิติเตียนมากกว่าที่จะให้คำชื่นชม อันนี้ก็แปลกดีนะครับ แต่ว่าในการบริหารจัดการเนี่ยผมมองว่าเราก็ควรจะต้อง balance นะฮะผมไม่ได้บอกว่าต้องชมอย่างเดียวห้ามตินะครับ คือมันต้อง balance ออกมาให้ได้ว่าถึงเวลาถ้าพนักงานทำดี คือพูดง่ายๆถ้าเรารักจะติ ก็ต้องรักที่จะชมด้วยสองฝั่งนี้มันต้องสมดุลกัน พนักงานทำดีพฤติกรรมเด่น มีศักยภาพที่โอเคสูงเนี่ยเราก็ต้องชื่นชมในสิ่งที่เขาทำเป็นระยะระยะ อันนี้มันคือเรียกว่าพลังใจที่สำคัญที่จะทำให้เขารักษาผลงานรวมถึงพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่พนักงานทำผิดพลาด หรือมีพฤติกรรมที่อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสม เราในฐานะหัวหน้าก็เตือนได้ครับ พูดคุยตักเตือนแต่คงไม่ต้องใช้ถึงกระทั่งถ้อยคำที่มันรุนแรงจนกระทั่งทำให้พนักงานคนนั้นเสียความรู้สึกกันไปเลยนะครับ อันนี้ลองดูสาเหตุว่าทำไมพนักงานที่เป็นระดับบังคับบัญชาหัวหน้าหรือผู้บริหารเนี่ยถึงมักจะหวงคำชมกันนัก ไม่ค่อยที่จะพูด ไม่ค่อยที่จะชมพนักงานตัวเอง มีงานวิจัยจากต่างประเทศเขาก็ทำไว้แบบนี้เหมือนกันนะฮะว่า สาเหตุที่ทำให้หัวหน้าไม่ค่อยชมพนักงานหนึ่งก็คือตัวหัวหน้าเองอ่ะปากหนักมากก็คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ค่อยรู้สึกดีกับคำชมเท่าไหร่ บางครั้งก็รู้สึกแบบเขินๆตะกิดตะขวง เวลาจะชมใครก็ตามเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่แบบแปลกๆ แต่เมื่อไหร่ที่จะด่านี่ความรู้สึกแปลกๆนั้นไม่มีเลยนะครับ ด่าได้ทันที อันนี้เป็นความไม่เคยชิน จากงานวิจัยเขาเล่าไปถึงภูมิหลังเลยนะฮะว่า หัวหน้าที่มีความรู้สึกเขินๆตะกิดตะขวงเรื่องของคำชมเนี่ยนะฮะ เวลาจะชมใครก็รู้สึกแบบแปลกๆ รู้สึกไม่ค่อยดีนักเนี่ยเขามีภูมิหลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากการเติบโตขึ้นมา อันนี้งานวิจัยนะครับผมไม่ได้พูดเอง ก็เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะถูกเลี้ยงดูมาด้วยครอบครัวสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้มีคำชมเหมือนกัน ขาดความอบอุ่นมาบางส่วนในระยะเวลาในช่วงที่เป็นเด็กๆนะฮะ ก็เลยทำให้คนคนนั้นน่ะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือเรียนรู้ว่าตัวเองไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้มาดังนั้น คนอื่นก็น่าจะเหมือนเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องได้รับสิ่งเหล่านี้ก็คือคำชม อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าต้องการจะเป็นหัวหน้างานที่ดีนะครับ สาเหตุที่2ที่มักจะเจอเสมอรวมถึงในบ้านเราด้วยนะครับ ก็คือ หัวหน้าเนี่ยมักจะมองว่าพนักงานต้องทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าทำตามหน้าที่แล้วเขาทำได้ดี มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ ไม่เห็นจะต้องไปชมเขาเลยเพราะว่านี่คือหน้าที่ของเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำไม่ถูกแล้วก็อันนี้อาจจะต้องด่ากันหน่อยตำหนิกันหน่อย ถ้าคิดแบบนี้แสดงว่าเราก็ไม่ balance สองฝากนะฮะ ไม่ balance ในแง่ของคำชื่นชมพนักงาน แต่เมื่อไหร่ที่พนักงานทำผิดเราก็จัดเต็ม อันนี้ก็จะไปเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้แรงจูงใจพนักงานหายไปได้ สาเหตุที่ 3 ที่มักจะได้ยินกันเสมอในงานสัมมนาเสมอเวลาทำเรื่อง people skill ก็คือเขากลัวว่าชมแล้วลูกน้องจะเหลิง คำนี้ได้ยินประจำเลยนะฮะว่า ผมคิดว่าหัวหน้าเนี่ยอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าว่าชมมากๆเข้าเดี๋ยวลูกน้องก็จะเหลิงพอเหลิงแล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับเหนือกว่านายทำให้อีโก้สูงขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะคือชมมันก็ต้องมีเทคนิคในการชมถูกไหมครับไม่ใช่สักแต่ว่าชมไปเรื่อยชมก็ต้องมีการพูดคุยเทคนิคต่างๆผมเคยทำพอดแคสต์ไว้นะฮะว่าเทคนิคการให้คำชมอย่างมีประสิทธิภาพลองอาจจะ search ดูก็ได้นะครับอันนี้ก็คือกลัวว่าลูกน้องจะเหลิงก็เลยไม่ชมซะเลย นะข้อสุดท้ายอันนี้เป็นเจตนาดีนะครับคืออยากชมแต่ชมไม่เป็นไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคล้ายๆกับคนที่เป็นประเภทแรกอะฮะปากหนักนิดนึงแต่ต้องการจะพัฒนาตัวเองให้ชื่นชมคนอื่นให้ได้แบบว่าจริงใจหน่อยก็อยากชมแต่ไม่สามารถทำได้อันนี้ฝึกฝนกันได้ถ้าใครเป็นประเภทสุดท้ายเนี่ยผมว่าเจตนามีแล้วล่ะนะครับก็เหลือแค่เพียงฝึกวิธีการที่จะทำให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นงานวิจัยชิ้นนี้นะครับจาก Harvard Business School นะครับเขายังบอกว่าการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์คนในครอบครัวหรือลูกน้องลูกพี่เนี่ยนะฮะการที่เราจะรักษาความสัมพันธ์ให้ได้ดีนะครับมันต้องมีสัดส่วนระหว่างคำชมกับคำตำหนิเนี่ยอยู่ในอัตราส่วน5:1 หมายถึงว่าคำชมหรือ positive ในการที่จะ communication เนี่ยมันต้อง 5 ครั้งขณะที่ 1 ครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคำตำหนิหรือเป็น feedback ในเชิง negative ถ้าเป็นลักษณะนี้ความสัมพันธ์ ของทีมของเรากับอีกคนหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างยาวนาน นะแต่ถ้ามันตรงกันข้ามด่าซะ5ชมซะ1เคสแบบเนี้ยความสัมพันธ์อาจจะงอนแง่นแล้วทำให้ ในการบริหารจัดการตามมาเนี่ยมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการ feedback coaching พนักงานในองค์กรเนี่ยถ้าเป็นลักษณะตำหนิเยอะชมน้อยก็จะมีปัญหาพนักงานปิดนะฮะตั้งกำแพงปิดใจไม่ยอมรับคำโค้ชไม่ยอมรับ feedback จากนาย ดังนั้นเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าท่านต้องการที่จะสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับทีมงานกับพนักงานนะก็ต้องชมมากกว่าตำหนินะครับเราหาประเด็นที่จะชื่นชมพนักงานได้เยอะนะครับในแต่ละวันทำงานกับเรา8ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันต้องมีบ้างแหละที่ทำได้ดีในบางช่วงเวลามีพฤติกรรมบางอย่างที่โดดเด่นที่มันถูกใจตรงใจเราตรงใจ core value ขององค์กรเมื่อไหร่เกิดขึ้นก็ต้องชมทันที นะเรียกลูกน้องมาแล้วก็ชื่นชมทันทีแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ระหว่างที่ชมก็ต้องพูดด้วยน้ำเสียงท่าทางภาษากายที่แสดงความจริงใจกับพนักงานว่าชมจริงๆนะผมเคยเห็นนายหลายคนนายเก่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่คือเขามีเจตนาที่ดีก็อาจจะชมไม่เป็นก็ได้คือทุกครั้งที่มีการกระทำใดๆไม่ว่าจะดีไม่ดีนะครับจะมีคำพูดติดปากนายก็คือ well done ดีมากเยี่ยมมากยอดเยี่ยมอย่างเงี้ยทั้งๆที่บางทีเราก็มีความรู้สึกมันก็ปกตินี่นะอันนี้คืออาจจะติดมากเกินไปดังนั้นเราคงต้อง balance ให้ดีนะครับว่าคำชมแบบไหน ที่จะสร้างแรงจูงใจให้ดีคือไม่ใช่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตลอดนะครับ อันนี้ก็ต้องชมด้วยความจริงใจนะฮะแล้วก็ เวลาชมเนี่ยผมมักจะแนะนำว่าควรจะยกพฤติกรรมหรือผลงานอันนั้นขึ้นมาด้วยนะอย่างเช่นถ้าลูกน้องเราไปดีลกับลูกค้าที่อารมณ์เสีย แล้วก็ทำให้ลูกค้าอารมณ์ดีได้เนี่ยนะฮะเรายกอันนั้นเลยนะครับว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคุณพูดคุยกับลูกค้าที่มา complain เราอย่างหนักเนี่ยนะแต่ผมเห็นคุณรักษาอารมณ์ได้ดีนะสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตนเอง ขณะที่ลูกค้านี่โกรธเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยแต่คุณสามารถที่จะพูดจนกระทั่งลูกค้าใจเย็นลงได้เนี่ยโอ้โหนี่ผมชื่นชมคุณจริงๆเลยนะว่ามีความสามารถมากๆ แล้วก็อยากให้เก็บพฤติกรรมแบบนี้ไว้เป็นตัวอย่างสำหรับคนอื่นด้วย อันเนี้ยมันเป็นคำพูดที่ทำให้พนักงานที่เขาทำพฤติกรรมที่ดีเขารู้ทันทีนะครับว่านายชื่นชมเขาด้วยพฤติกรรมอะไร นะเขาจะได้เก็บรักษาพฤติกรรมเหล่านั้นเอาไว้ นี่คือตัวอย่างที่ เป็นคำพูดคำชมแบบง่ายๆนะฮะ ถัดมาก็คืออย่าหวงคำชมจนเกินไปนะครับ อย่าคิดว่าชมมากเดี๋ยวพนักงานจะเหลิง พนักงานเขาไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะในยุคนี้ผมว่ามันต้อง balance นะครับ เราจะไปแตะเฉพาะว่าทำดีได้เงินเดือนขึ้นทำดีเอาโบนัสไปเยอะแค่นี้ผมว่ามันไม่พอแล้วฮะในยุคนี้แน่นอนครับอันนั้นเป็นเงินมันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการทำงาน มนุษย์เงินเดือนทุกคนต้องการสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าในทุกวันที่เขาไปทำงานเนี่ยเงินเดือนมันไม่ได้ขึ้นทุกวันไงฮะแต่เราก็ต้องไปสร้าง ความชุ่มฉ่ำนะฮะชุ่มชื่นหัวใจให้กับลูกน้องของเราบ้าง โดยอาศัยคำชมที่จริงใจนะคำชื่นชมในสิ่งที่พนักงานทำดีในแต่ละวันนายเก่าผมยังเคยเลยนะครับว่าเนี่ยคุณมีลูกน้องอยู่ 4-5 คนเนี่ยชมเขาวันละเรื่องพูดกับเขาดีๆวันละสักเรื่อง2เรื่องเนี่ยมันไม่เสียหายอะไรหรอก มันสร้างบรรยากาศในการทำงานร่วมกันเป็นทีมมากกว่า แล้วทีมมันจะแพ็คแน่นขึ้น ซึ่งพิสูจน์มาแล้วว่ามันก็จริงนะครับ ดังนั้นท่านไม่ต้องไปหา คือไม่ได้บอกว่าไม่ให้ศึกษานะครับ ท่านศึกษาเทคนิคต่างๆในการบริหารคนได้ แต่ก็อย่าลืมไปว่าเทคนิคต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันต่อยอดมาจากพื้นฐานสำคัญก็คือเรื่องพวกนี้ฮะ ความจริงใจ ความชื่นชมนะครับ การพูดจากันอย่างตรงไปตรงมา communication technique ท่านไม่ต้องไปสรรหาหลักสูตรอะไรที่มันเลิศหรอกครับ รักษาพื้นฐานเก็บรักษาเรื่องของปัจจัยเหล่านี้ทำให้มันได้จริงๆเนี่ย แล้วผมว่าอนาคตในการต่อยอดเรื่อง leadership เรื่อง people skill เนี่ยมันไม่ยากสำหรับเรา ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับงั้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ